แบบนี้แหละสอดเข้าไปเลยนี่
อืมดีมากเลย
ไม่แกะงาช้างอีกแล้ว ยืมยืมเป็นพยานได้
เห็นไหม ขอด้วยขอด้วย
เอาอย่างนี้ครับ
โชว์แล้วมึงเห็นของแท้
ใหม่ เราอยู่คนเดียวมันจะแก่
สองคนด้วยจ้า
ไปแบกมา
บอกว่าจะไปมัดอย่างนี้ โอ้ยกูมาได้ออกทีวีรายการนี้
เอาเอาเอา
พี่จับไว้ไง รอบรอบมือพอดีเลย
ไอ้หนูขึ้นรถยังหรอ เองเด้อ
มีไหมแถวนี้
โอ้โหเลยยัง
มือ เอาลองมา
พอพอพอเลยจะได้ครับ เอาเอาตัวนี้ไปครับพอพอตัวนี้ครับ ตัวนี้ไปตัวครับ
อันนี้ของกลางเราเอาไว้ที่โรงพักไหมครับหรือเอากลับ
เอาไปเก็บไว้ที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าอุบลราชธานี
ครับ
เอาไปไว้ที่อุบล
ครับจะได้ไปตรวจสอบก่อนว่าเป็นงาของเอเชียหรือว่างาของแอฟริกานะครับ ไม่ไม่ตอนตอนนี้เรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นช้าง ของเอเชียหรือว่าช้างของแอฟริกา
ครับ
ทำข่าวอยู่ในสายสุรินทร์จังหวัดเดียวใช่ไหมฮะ
พี่แต่เจ้าของกุนเชียงห้าดาวเหรอหรือไงที่เอามาขายเนี่ย
ครับ
เจ้าของเขาเลย
ครับ
แต่ช่วงนี้ก็ให้การปฏิเสธนะ
เขาเขารับว่าเขาเป็นเจ้าของซื้อจากไอ้เจ้าของช้างซึ่งมีตั๋วรูปพรรณ
อืม
ครับ เขาว่าเขาซื้อมาถูกต้อง
ถูกต้อง
ตามกฎหมาย มีหลักฐาน การได้มาจากเจ้าของช้างที่มีตั๋วรูปพรรณ ครับ ครับจากการสืบทราบของ ทางตำรวจปทสส่วนกลางจากกรุงเทพนะครับสืบทราบว่าจะมีการซื้อซื้อขายงาช้างซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงได้พรางตัวเป็น พ่อค้าเข้ามาสืบสวนสอบสวน แล้วก็ล่อซื้อจึงทราบว่ามีการ ค้าช้าง แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะเป็นช้างเอเชียหรือช้างแอฟริกา จึงได้เข้าทำการจับกุมเนื่องจากไม่มีหลักฐานการได้มา
บริเวณตรงไหนครับ
ร้านกุนเชียง
เป็นร้านกุนเชียงห้าดาวครับอยู่ในตัวอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์
แล้วแล้วผู้ต้องหาล่ะครับเป็นยังไง
ผู้ต้องหา ในเบื้องต้น ให้การ ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ครับแล้วงาคู่นี้เขาตั้งราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตั้งราคาขายอยู่ในราคาสองล้านสามแสนบาทครับ
มีความยาวเท่าไหร่ครับ
มีความยาว เม็ดเศษ
หนักอะฮะ
หนักประมาณสามสิบสองกิโลกรัมครับ
ถ้านำออกนอกประเทศจะมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็คงจะประมาณสัก สามถึงห้า เท่าตัวครับ